สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานไพ่อยากบอกอะไรคุณของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นไพ่ของเซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ คุณเป็นคนที่มีความมุมานะความตั้งใจการ active ในเรื่องการงานของคุณ คุณเป็นคนที่มีแบบแผนและแนวคิดเป็นของตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะโปรเจกต์มากการทำงานของคุณเป้าหมายของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการรอคอยการเฝ้ารอหรือการที่ในตอนนี้มีเหมือนมีพลังงานการที่มีคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์พัฒนาพูดคุยกันที่จะเป็นอนาคตครอบครัวซึ่งกันและกันนะ มีพลังงานไพ่สิบเหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งทรัพย์สินเงินทอง เงินเก็บเงินก้อนที่เพิ่มพูนของคุณดีแฮงแมนความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ หรือมีคนที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าคือความทุ่มเทความพยายามการกระทำ เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเคยทุ่มเทในเรื่องความรัก ทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดและความเสียใจกับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเรา ความเสียใจที่ปล่อยลงสายน้ำไปแล้ว ความรู้สึกก็เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับและหวนคืน เป็นภาพแห่งการที่ในตอนนี้คุณจะโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือความรู้สึกสิ่งต่างๆ การโฟกัสถึงเรื่องตัวของคุณซะมากกว่าเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงคำพูดไม่จริง การปิดบังการซ่อนเร้นกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ปกปิด มีคนที่ซ่อนเร้นการลังเลการตัดสินใจ มีคนที่รักพี่เสียดายน้อง หรือมีการที่มีปัญหากับอดีตที่ผ่านมา เป็นปัญหาในเรื่องทัศนคติที่ไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ต่างฝ่ายมีความใจร้อนซึ่งกันและกัน การหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันการการลดอีโก้แล้วกลับเข้ามาพูดคุยนะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune ทุกสิ่งทุกอย่าง คือการเรียนรู้ในห้วงวันเวลาของเราคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมออดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันที่เราตั้งใจทำในสิ่งที่เรามุ่งหวังมุ่งมั่นเพื่อส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราหรือโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณได้พบเจอกับคนที่รู้ใจพบเจอกับคนที่เข้าใจพบเจอกับคนที่คุ้นเคยนะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยหรือโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากสื่อสารมีคนที่อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่การปกปิดกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะปกปิดในความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณเองคุณไม่อยากที่จะเสียใจอีกในเรื่องความรักหรือการที่เรายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ของเราหรือเปล่านะในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีในวันเวลาอดีตที่คุณเคยทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจเป็นฝ่ายที่รักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเรานะมีพลังงานไพ่ลืมไปว่าคุณเป็นใครการปรับสภาพจะหมดไปความทรงจำไม่ได้กำหนด คุณอีกต่อไปนะการลืมแห่งความทรงจำการที่มีบทเรียนแห่งอดีตที่ผ่านมาบทเรียนทำให้เราเติบโตขึ้นบทเรียนทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเบอร์คาไนเป็นพลังงานไพ่การเติบโตการปลดปล่อยแสงของพลังงานฤดูแห่งใบไม้ผลิความปรารถนาการกำเนิดความรักในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำมีโอกาสที่ได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับเป็นพลังงานการที่เราอาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาหรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากติดต่ออยากพูดคุยอยากขอโทษกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปสำหรับบางท่านอาจจะพบเจอกับคนที่รู้ใจเข้าใจกันและกันหรือคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันนะในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่คุณเป็นความเป็นผู้นำครอบครัวคุณดูแลครอบครัวหรือการที่เราหาตังค์เพื่อโอกาสหรือการที่เราอยากที่จะมีบ้านมีรถมีที่ดินทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของเราในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณลงมือทำและใช้วันเวลากับมันมีโอกาสที่คุณจะได้พัฒได้ประสบความสำเร็จในตอนนี้การที่มีพลังงานไพ่สีมันสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงในเรื่องการงานนะความทุ่มเทความรับผิดชอบการแบกกับภาระในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปในทุกๆอย่างในตัวของเรานะอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีการที่มีคนที่เคยบล็อกคนที่เคยปิดกั้นคนที่เคยมีกำแพงกันไปอยากติดต่อและพูดคุยหรือการเคลียร์ใจในตอนนี้หรือคนที่เคยปกปิดความลับการปกปิดในวันนั้นคุณอาจจะไปรับรู้ความจริงมาหมดแล้วนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา ของชาวธาตุน้ำนะครับว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวเจ็บปวดมาเยอะคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและความจริงและการแก้ปัญหาในตัวของเราเองคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านทหารตำรวจได้ความเข้มแข็งแพทย์หมอพยาบาลได้มันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินหรือมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือการที่เรากลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้คนที่เห็นค่าในถ้วยใบนี้ในหัวใจดวงเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาขอโทษอยากถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ในเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าคือความเสียใจคือการเจ็บปวดหรือการที่เราทำเพื่อเขามันช่างมันเหมือนเราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเขาเฉยชาในวันนั้นในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่าในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันที่ห่างไกลกันในวันที่ไม่มีคุณแล้วมีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากมองตามีคนที่อยากเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งหัวใจสองดวงที่เต้นสองดวงและรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในวันที่รักกันวันที่รักกันวันที่ดูแลกันวันที่ผูกพันกันความรักยังไม่สิ้นสุดในวันที่เรารักกันความรักคือความผูกพันความรักคือความไว้ใจความรักคือการดูแลและเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์นะมีคนที่อยากขอโทษและมีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณนะมีพลังงานไพ่เด็กถือดาบความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจมีคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆหรือการที่แอบสืบแอบส่องมีคนที่แอบสืบแอบส่องมีคนที่แอบมองคุณอยู่ The Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ปกป้องในความรักความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเราที่กำลังปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองนะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญความตั้งใจความพยายามความทุ่มเทมีคนที่กำลังทำ ในตัวของเขาพัฒนาในตัวของเขาเพื่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะในตอนเนี้ยการกระทำหรือการที่แสดงถึงความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ยังรักคุณอยู่ที่ยังแคร์คุณอยู่ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นไพ่แห่งความโดดเด่นความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่การที่คุณเป็นคนที่รักใครยากนะคุณได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วคุณพร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะ support เกื้อกูลและเกื้อหนุนกับคนที่เรารักหรือการดูแลในเรื่องการเงินหรือมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่รอคอยการมองหรือการรอคอยจากคนแดนไกลที่ติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่อายุแตกต่างกันหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันนะมีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ King กับ Queen เนี่ยคือคนที่มีความเข้มแข็งเหมือนเหมือนกันหรือการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมต่างฝ่ายต่าง เหมือนมีความเป็นตัวตนของตัวเองสูง การที่รักกันแล้วแคร์กันแล้ว การใช้ความรู้สึกพูดคุยกันออกมานะในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งกลับมาคลั่งรักคุณหรือการที่เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหน Devil คือพลังงานไพ่ความพันธนาการ ความรักความโลภความโกรธความหลงในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะ ในตอนนี้มีคนที่ปล่อยคุณไม่ได้ มีคนที่ขาดคุณไม่ได้ มีคนที่จะเดินหน้าติดต่อมาทักทายในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ลดอีโก้ทักคุณก่อนง้อคุณก่อนหรือต่างฝ่ายต่างเข้าใจต่างฝ่ายต่าง ยังรักกันอยู่ใช้กับความรู้สึกที่พูดคุยกันในตอนนี้มีคนที่อยากทักทายเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังเหมือนเดิมอยู่ไหมว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมว่าคุณยังแคร์เขาอยู่หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุ น้ำนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับมีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจหรือการที่มีคนที่อธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับหรือการไหว้พระการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือนะมีพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่มีความรู้สึกเดียวกันหรือโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสและความรู้สึกใหม่ๆในตัวของเราเองในช่วงนี้หรือความน้อยใจกับอดีตที่ผ่านมามันยังมีความเจ็บมันยังมีความผิดหวังหรือมีคนที่กำลังตื่นรู้มีคนที่กำลังเสียใจมีคนที่กำลังเสียดายวันที่คุณเคยทุ่มเทวันที่คุณเคยดูแลวันที่คุณเคยห่วงใย The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาในตอนนี้เหมือนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินในวันที่ไม่มีคุณหรือการที่พบเจอกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานบันเทิงงานฟรีแลนซ์หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการเงินการลงทุนหรือการติดต่อการออนไลน์หรือการที่เราติดต่อคุยงานดีลงานนะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธเป็นพลังงานไพ่คนที่มีเสน่ห์คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์แห่งการเรียนรู้เรียนรู้ได้เร็วเรียนรู้ได้ไวเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นคนที่มีโปรเจกต์ใหม่ของคุณในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางอีกยาวไกลที่วันข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรในวันที่เราถึงเป้าหมายหนึ่งแล้วและวันเวลาก็ดำเนินเรื่อยๆเราจะมีเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งขึ้นมานะเป็นไพ่ของการที่ใช้วันเวลาและทุ่มเทหรือมีคนที่อยากอยู่ในเรื่องราวของคุณอยากอยู่ใน story ของคุณอยากมีคุณในทุกเรื่องราวและในทุกเส้นทางเดินหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีมีพลังงานไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวความอบอุ่น คุณอยากได้รับกับความรู้สึกที่อบอุ่นในครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาเข้ามาตลอดเวลาแต่การดูแลการห่วงใยการสร้างครอบครัวไปด้วยกัน The Tower การจับได้การโป๊แตกคนที่ทำงานเก็บด้านสิ่งแตกหักพังนะช่างงานช่างงานซ่อมบำรุงมีพลังงานไพ่แปดเหรียญ สามเหรียญ การพูดการคุยการเจรจาการติดต่อการค้าการขายในช่วงนี้อาจจะมีการที่ ได้พูดคุย นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ได้พูดคุยหรือการที่คุณอาจจะไปพบเจอกันในการทำงานนะมีการพูดคุยกันมีการต้องชะตามีการถูกใจซึ่งกันและกันเดวิลเป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความผูกพันเป็นพลังงานไพ่กิเลสกิเลสก็คือความรักความโลภความโกรธความหลงความมัวเมาความพัฒนาการมีคนที่อยากเข้ามาเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หึงหวงคุณไม่ยอมจากคุณไปไหนนะมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบช่วงนี้อาจจะต้องระวังพลังงานของไพ่เจ็ดดาบเดวิลคนที่เจ้าชู้คนที่หลอกลวงแต่กับสิ่งที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วว่าใครเข้ามาแบบไหนคุณดูถึงสถานการณ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่การ move on สำหรับบางท่านอาจจะมีการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น Wheel of Fortune โชคชะตา วันเวลาทุกสิ่งทุกอย่างวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือมีโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันได้มาเรียนรู้ได้มาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์พัฒนามีคนที่อยากเดินหน้ามีคนที่อยากเรียนรู้มีคนที่อยากเริ่มต้นเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่ของสามถ้วยนะสามถ้วยอาจจะเป็นการที่เราไป ไปงานเลี้ยงงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงวันเกิดงานเลี้ยงรุ่นหรือการที่ยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือมีคนที่ไปพบเจอกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจไม่ได้ชัดเจนหรือคนอดีตของคุณอยากหวนกลับอยากหวนคืนอยากพูดคำว่าเขาขอโทษกับวันนั้นที่เคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจมีความเติมเต็มมีความเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่นะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้มาพบเจอและได้สร้างอนาคตได้วางแบบแผนได้วางเป้าหมายเป็นครอบเป็นครัวการกระทำความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างการกระทำนะคือการที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลและห่วงใยในความรักในความสัมพันธ์จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกุฎกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะใครทำอะไรไว้คำมั่นคำสัญญาใครผิดคำพูดใครผิดการกระทำจะไม่มีใครที่เชื่อใจและไม่ได้เชื่อคำพูดคนที่ผิดสัจจะคนที่ผิดคำพูดไป คำมั่นคำสัญญาหรือการที่คุณกับเขายังมีข้อตกลงด้วยกันหรือคนที่เคยผิดสัญญาอยากกลับมาสัญญากับคุณใหม่ในคำมั่นคำสัญญายังอยู่ในความรู้สึกของเขาในลึกๆเป็นฝ่ายเขาที่อึดอัดเป็นฝ่ายเขาที่ปิดบังเป็นฝ่ายเขาที่ปิดบังกับความรู้สึกที่เสียดายคุณอยู่ในตอนนี้โอกาสดีสิ่งดีโชคดีที่เขาทำหลุดมือไปนะใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เป็นห่วงใจหนึ่งก็ยังอยู่กับคุณในตอนนี้มีคนที่อยากตัดพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่เขาก็คิดถึงคุณมากนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอเก้าเหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่โสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระการโฟกัสถึงเรื่องการงานการเงินความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในวันเวลาที่เป็นของเรา The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน The High Priestess ความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกราเป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงนะทุกเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากคุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปในวันที่จบในวันที่หมดใจสุดที่จะล้างสุดที่จะยื้อก็ต้องปล่อยมือกันไปในวันหนึ่งที่เขาไปเรียนรู้หรือการที่เขาได้รับกรรมที่เขาทำไว้ตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาแล้วว่ารู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกมันเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่เก้าถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่ห่วงใยหรือเบียนพลังงานไพ่คนที่รักเพศเดียวกันหรือเขาขาดถ้วยแห่งความเติมเต็มถ้วยแห่งความอบอุ่นก็คือหัวใจของคุณดวงนั้นที่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยเห็นค่า Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆอยากกลับมาหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากหวนกลับมีคนที่อยากฝากความคิดถึงมาหาคุณความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณหรือคุณกับเขายังมีใจเดียวกันยังมีจิตเดียวกันเหมือนความรู้สึกที่ยังตัดกันไม่ขาดสายน้ำที่ยังตัดกันไม่ขาดตัดเท่าไหร่พยายามตัดยิ่งพยายามตัดยิ่งเจ็บปวดในความรู้สึกมีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จสามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือการตกอยู่ในสถานการณ์การพูดคำพูดที่ทิ่มแทงใจในครั้งนั้นมีคนที่เสียใจกับการกระทำและคำพูดในวันนั้นที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาเป็นไพ่แห่งการที่ในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นเช่นไรในวันที่ขาดคุณไปหรือสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่ได้พบเจอพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่มาไขว่คว้าจะมีคนที่ตามหาหัวใจของเขาดวงนั้นที่ขาดหายไปสิบเหรียญเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัว The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดความรักก็คือการเรียนรู้ความรักคือความเข้าใจหรือคนคนหนึ่งที่เคยวนกลับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอยากวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คิดถึงวันที่เคย ดูแลคิดถึงวันที่เคยเข้าใจ คิดถึงวันที่เขาทุกข์วันที่เขาเศร้าในวันที่เขาไม่สบาย มีคุณที่เป็นแรงผลักดันเป็นมีคุณที่เป็นแรงให้เขาสู้ต่อไปและก้าวเดินต่อไปในเส้นทางเดินอันเหน็บหนาวนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ Strength นะชาวเซน Strength เนี่ยคือพลังงานไพ่ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ infinity การ ไม่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดความรู้สึกก็เหมือนกันความรู้สึกก็มีทั้งความรักความโลภความโกรธความหลงมันเป็นพลังงานที่เข้ามาในความรู้สึกของเรานะในตอนนี้มีคนที่ยอมกลับมาพ่ายแพ้กับหัวใจที่เคยดูแลหัวใจที่เคยผูกพันหัวใจที่เคยทำเพื่อเขาในวันนั้นเดทการจบการเลิกรานะเป็นพลังงานไพ่การที่ความทุกข์ความเศร้าการปลดปล่อยไปกับความผิดหวังกับความเสียใจนะการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองเส้นทางแห่งการรอคอยและเป้าหมายในอนาคตข้างหน้าในวันที่คุณรอคอยเขาเขากลับไม่เห็นกลับมาในวันที่เราเลือกที่จะตัดหรือในวันที่เราก้าวเดินไปข้างหน้ามีคนที่วนย้อนกลับคืนมาในความรักในความสัมพันธ์คนที่เคยชนะคุณในวันนั้นกลับมาพ่ายแพ้กับความหัวใจของคุณในวันนี้คนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ดีต่อกันนะหรือการที่เขาเอาคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์วุ่นวายในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะเป้าหมายแห่งชัยชนะเป้าหมายแห่งความสำเร็จนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธา Judgment เป็นพลังงานไพ่ผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งนะหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้ร่วมกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาที่ได้มาพบที่ได้มาเจอที่ได้มาลาที่ได้มาจากเป็นไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่หมด หมด ผลการกระทำร่วมกันก็ต้องปล่อยกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ความผูกพันแต่มีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนพรหมลิขิตบุพเพนำพาพบเจอคู่สัญญาพบเจอคนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับของชาวธาตุน้ำนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็สวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ